วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ mental fitness นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะในยุคนี้มากๆเลยนะคะ mental fitness คืออะไร เดี๋ยวมาคุยกันในวันนี้ค่ะ mental fitness ก็เหมือนกับการออกกำลังกายนะคะ ที่เป็น physical fitness เลยทางด้านร่างกายแข็งแรงยังไงเนี่ยนะคะ ทางด้านจิตใจก็เหมือนกันนะคะ เราจำเป็นต้องออกกำลังกายความคิดของเรานะคะ ซึ่งโปรแกรมที่นาจัดให้กับองค์กรก็เลยชื่อว่า Mind Gym นะคะ มันเหมือนกับการเข้ายิมอะค่ะ เข้ายิมไปนะคะ เพื่อที่จะออกกำลังกายสมองออกกำลังกายความคิดของเราค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายความคิดของเรานำไปสู่ความรู้สึกที่ดีในชีวิตนะคะ เพราะว่าความคิดกับจิตใจของเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะคะ พอจิตใจของเราดี mind มันดีเนี่ยมันแข็งแรงเนี่ยนะคะ มันก็นำไปสู่ body ที่แข็งแรงก็คือร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ เราได้ยินกันมาเยอะแล้วว่า mind and body เนี่ยมันสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเราได้ยินด้วยซ้ำว่า กาย กายกายเป็นบ่าวนายเป็นจิตกายเป็นบ่าวนะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าความคิดไม่ได้ส่งผลต่อแค่ผลลัพธ์ในทุกด้านของชีวิตเรานะคะ แต่ส่งผลไปถึงร่างกายของเราด้วยนะคะ เรื่องของ mental fitness ค่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนการออกกำลังกายด้วยแบบฝึกหัดต่างๆ เทคนิควิธีการต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรามีความแข็งแรง ความคิดของเรามีความแข็งแรง ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาพูดให้ฟังทั้งหมด สิบ คอนเซปต์ค่ะ แต่ในวิดีโอนี้นะคะ น่าจะพูดได้แค่ สอง นะคะ แล้วเดี๋ยวไปติดตามอีก แปด ใน YouTube วิดีโอนะคะ ที่ช่อง YouTube Coach Nida ค่ะ เรื่องที่หนึ่งที่เราต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ mental fitness ก็คือ resilience ค่ะ resilience นะคะ คือความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองเวลาที่เราเจอกับอุปสรรคและวิกฤตในชีวิตค่ะ ยกตัวอย่างคนที่มี resilience สูงนะคะ ก็คือคนที่ถูกไล่ออกจากงานนะคะ ยกตัวอย่างแล้วแทนที่เขาจะกลายเป็นคนที่หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต หรือว่าท้อถอยหรือว่ากลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยเนี่ยนะคะ เขากลับมองว่านี่เป็นโอกาสนะคะ ที่เขาจะใช้เวลาในช่วงที่เขาไม่ได้ทำงานเนี่ยนะคะ ไปสร้าง skill นะคะ เรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อจะเตรียมความพร้อมให้ตัวเองเนี่ยมีความสามารถที่มากยิ่งขึ้นเพื่อเตรียมโอกาสนะคะ เพื่อที่เขาจะมีเวลาที่มีโอกาสใหม่เข้ามาในชีวิตเนี่ยนะคะ เขาจะสามารถผลักดันตัวเองเนี่ยให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะ เวลาที่เขาได้งานใหม่นะคะ แล้วเขาก็อาจจะมองว่าการที่เขาได้ออกจากงานนั้นๆเนี่ยนะคะ เป็นโอกาสที่ทำให้เขาจะได้เริ่มไปสำรวจหางานที่มันเหมาะกับเขาทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรงกับจุดแข็งต่างๆที่เขามีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สองคือเรื่องของ emotional intelligence นะคะ ความฉลาดทางด้านอารมณ์ emotional intelligence เป็นเรื่องของการเข้าใจตระหนักรู้นะคะในอารมณ์ของตัวเอง และสามารถที่จะบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งสามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น และบริหารจัดการความสัมพันธ์ของตัวเองกับผู้อื่นอย่างเหมาะสมด้วย หลายคนเข้าใจผิดนะคะว่าการที่มี EQ สูง หรือว่ามีความฉลาดทางอารมณ์ แปลว่าเป็นคนที่ไม่เคยโมโหเลย หรือเป็นคนที่ใจเย็นตลอดเวลาแล้วจะเป็นคนที่ EQ สูงนะคะ ซึ่งไม่ใช่ความจริงค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนที่ไม่เคยโมโหเลยนะคะ หรือว่า ทำเหมือนกับว่าไม่เคยโมโห ความจริงแล้วเนี่ยมีความโกรธความโมโหอยู่ในใจ แต่ว่าไม่ได้แสดงออกมานะคะ เก็บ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 เอาไว้นะคะ แล้วจนนำไปสู่จุดที่สามารถที่จะระเบิดออกมานะคะ หรือหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็มีภาวะที่ไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองค่ะนะคะ เช่นไม่รู้ว่าตัวเองโกรธ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่มีความสุข ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังมีความไม่พอใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เพราะว่าไปเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆ ว่าการแสดงออกซึ่งอารมณ์บางอย่าง โดยเฉพาะพวก negative emotion หรือว่าความรู้สึกเชิงลบเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ไปเรียนรู้สิ่งนี้มาจากครอบครัวจากพ่อแม่จากคนที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่ดีเลยค่ะ เราอาจจะคิดว่ามันดีจริงๆมันไม่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเก็บเอา negative emotion ต่างๆ เอาไว้ในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งอันตรายต่อสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายของเราเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นเรื่องของ EQ สูงเนี่ยมันคือการที่เราต้องตระหนักรู้ค่ะ เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเรา รู้ว่าที่ไปที่มาคืออะไรจัดการกับต้นเหตุของปัญหาได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็แสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีความเสียใจ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความไม่พอใจอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นเลยนะคะ แต่แปลว่าเรารู้แล้วเนี่ย แล้วเราจัดการมันอย่างเหมาะสมนะคะ รวมทั้งเราสามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกเห็นอกเห็นใจความคนอื่นได้นะคะ แล้วก็บริหารจัดการความรู้สึกกับคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน บริหารความสัมพันธ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม เช่น ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาปรึกษาแล้วเพื่อนร้องไห้เนี่ย แล้วเราสามารถนั่งอยู่กับเพื่อนที่ร้องไห้ โดยที่เราไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจที่จะนั่งดูเพื่อนร้องไห้นะคะ สามารถที่จะ อยู่กับเพื่อนได้นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเขาตามความเหมาะสมแบบที่เขาต้องการได้ แล้วก็สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ค่ะนะสองข้อฝากไว้นะคะ เดี๋ยวต้องไปดูที่เหลือกันในช่อง YouTube วิดีโอใน Exclusive YouTube วิดีโอนะคะ ติดตามกันได้เลยที่ช่อง Coach Nida ค่ะ และอย่าลืมค่ะ สั่งซื้อหนังสือ สอง เล่มนี้นะคะ เล่มนี้ Shine from Within ส่องแสงเจิดจรัสจากภายในเป็นหนังสือพัฒนา self esteem ค่ะนะคะ ยกระดับ self esteem กันยังไงจะมีวิธีการอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง Reinventing You Redesigning Life นะคะ อันนี้เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองแบบองค์รวมนะคะ ด้วยหลักจิตวิทยาแล้วก็การโค้ชนะคะ ซึ่งสองเล่มเอาไปอ่านด้วยกันได้เลยเพราะว่าเนื้อหาไม่ซ้ำกันค่ะ แล้วก็สองเล่มนี้นะคะจำเป็นมากๆเลยสำหรับการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้อ่านกันนะคะ แล้วก็หนังสือนักเขียนเป็นซีรีส์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเล่มที่สามออกมานะ ความรู้มันก็จะอิงจากเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านกันให้ครบทุกเล่มด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube Channel Coach Nida กันด้วยนะคะ เพราะว่ามีลงวิดีโอ Exclusive ที่ลงในช่อง YouTube ช่องเดียว แพลตฟอร์มเดียวนะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอยาวๆ ที่ลงลึกเจาะลึกกันในเรื่องของ mental fitness self esteem ความมั่นใจในตัวเอง การเลี้ยงลูกนะคะ การเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะคะ จิตวิทยาในการเลี้ยงลูกยังไงให้มี self esteem สูงนะคะ เรื่องของความรักชีวิตคู่ความสัมพันธ์นะคะกับคนโสดนะ dating นะคะเดทยังไงให้อย่างฉลาด อย่างมีกลยุทธ์นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ toxic ทำไงถึงจะออกมาได้นะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะมีวิดีโอที่เจาะลึกนะคะ เพราะว่าอย่างช่องทางนี้เราก็ลงได้แต่วิดีโอสั้นๆนะคะ ใครอยากพัฒนาตัวเองกันอย่างจริงจังก็ไปเจอกันได้ที่ช่อง YouTube ค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะสั่งหนังสือไปอ่านกันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันกับคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะทำออกมาค่ะ